ตัวใหม่ล่าสุดนะคะเป็นเครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชือ้อพ่นสเปรนาโนพ่นแอลกอฮอลแบบมือถือรองรับในการใช้งานบ้านออฟฟิศโรงเรียนนะคะหาก่าในกำลังมองหาตัวเครื่องพ่นสเปรย์แบบชนิดไร้สารเป็พกานะคะแบตเตอรี่ในตัวด้วยอานุภาพของแสงที่แข็งแกร่งนะคะความจุขนาดใหญ่เลยทีเดียว800มิลลิตรออกแบบดีไซน์สวยหรูนะคะสามารถปรับได้อายุการใช้งาน 2ชั่วโมงนะคะอายุในการชาร์จไฟนะคะจะอยู่ที่3ชั่วโมงเลยทีเดียวหากท่านได้กำลังมองหาเครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชือ้อสำหรับในการใช้งานนะคะสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ศูนย์เ9้าเเเลยนะคะราคาคือสิ่งที่คุณลูกค้าจ่ายและคุณภาพคือสิ่งที่คุณลูกค้าได้รับตัวใหม่ล่าสุดนะคะเป็นเครื่องพ่นสเปรย์ฆ่าเชือ้อ รองในการใช้งานบ้านออฟฟิศโรงเรียนนะคะหากท่านกำลังมองหาตัวเครื่องพ่นสเปรย์แบบชนิดไร้สารพกพานะคะแบตเตอรี่มีตัวด้วยอนุภาพของแสงที่แข็งแกร่งนะคะความจุขนาดใหญ่เลยทีเดียว800มิลลิตรออกแบบดีไซน์สวยหรูนะคะสามารถปรับได้อายุการใช้งาน2ชั่วโมงนะคะอายุในการชาร์จ ไฟนะคะจะอยู่ที่3ชั่วโมงเลยทีเดียวหากท่านได้กำลังมองหา